สปอร์ตมีเดียนะครับผมโอ้โหรายงานเองนะครับบอกว่าอีวานเปริซิชนะครับผมได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีแล้วนะครับก่อนที่จะย้ายแบบไม่มีค่าตัวนะในช่วงซัมเมอร์นี้ รายงานข่าวจากสปอร์ตมีเดียนะครับผมโอ้โหแต่สื่อนี้นี่ถือว่าต้องกรองแล้วก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับบอกว่าอีวานเปริซิชนะผมได้ตกลงเงื่อนไขนะส่วนตัวกับเชลซีแล้วนะครับก่อนที่จะย้ายแบบไม่มีค่าตัวนะผมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งเหลือแค่การตรวจร่างกายแล้วก็เซ็นสัญญาเท่านั้นที่ยังขาดหายไปนะครับ หลายๆเจ้านะผมก็เล่นข่าวนะผมอย่างแดนแมคคาที่ก็บอกว่าผมได้ยินว่าดีลของเปริซิชกับเชลซีนะได้ตกลงก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับแต่ยังไงเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับส่วนทางด้านของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับสื่อเทียหนึ่งนะผมบอกว่าอีวานเปริซิชเนี่ยยังไม่ได้ตกลงเงื่อนไขกับสโมสรไหนนะครับตัวเขายังเป็นที่ชื่นชอบของทูเคิลนะครับผมตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับแต่เชลซีนะผมยังคงรอที่จะเจรจาแล้วก็ยังไม่มีอะไรที่จะคืบหน้าแล้วก็เสร็จเรียบร้อยภายในเร็วๆนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งอินเตอร์บ้างนะครับอินเตอร์มิลานนะผมยังคงที่จะหวังบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขนะผมกับเปริซิชแต่ว่าพวกเขานะต้องเพิ่มข้อเสนอเพิ่มเติมให้กับเจ้าตัวด้วยนะครับยังไงข่าวของเปริซิชก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับแล้วว่าต้องรอให้สื่อใหญ่นะเล่นข่าวแล้วก็มาฟันธงกันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่พีหน้าครับสวัสดีครับ